สวัสดีเพื่อนสวัสดีไฟเกมเมอร์นะครับ อยู่กับ เอ เอส นะครับเรียกง่ายๆเรามาเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งหรือตอนที่ห้าวะ เอาเออตบ
เจ็บไหมครับ
เจ็บแน่นอน จริงด้วย เจ็บใจไง ใจมันเจ็บมั้ง
แล้วเราจะทำอะไรกัน
ตัดไม้ครับ เอา เราจะมาสอนวิธีตัดไม้ เอาลงที่มืออัดใส่ต้นไม้ มันก็จะเกิดชิ้นอ้าวนะครับ ไม้ที่
ทำอะไรอ่ะ
ไม้ที่อุตส่าห์ตัดมา เอาแล้วหายไปไหนอีกอัน เอามามา
มาเอาสิ
เร็ว แต่ก่อนก็อยู่คนเดียว ตืดเออ
ก็อยู่คนเดียวตื่นเออ
ความสุขไม่เคย
ต่อไปเราจะทำอะไรอ่ะ
แพ้เพีย เอาก็ไปตัดไม้
จะสร้างบ้านที่ไหนอ่ะจะไปต่อไป
น่ะตรงป่าที่พี่บาสไปบ้านตรงนั้นแหละป่าที่ไหนนะครับ B A S ที่แปลว่าบานาน่าหรือเปล่าวะ ถูกพี่ถูกหัว
เลือก พี อี จบ ที่ชอบชื่อ พี อี
P E P E ใช่ไหม
อือฮึ
เออ P E Gamer
เราได้
B A S ที่แปลว่าบานาน่า
อืม
เออ
อืมมาทำไม
อืมเดี๋ยวขวานเดี๋ยวขวานจ่อมหัวเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นถึงเก้านาทีนะครับ เก้านาทีครึ่งหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวก่อนเออ
เอา <coughs> เก้านาที โอ๊ยไม่น่าพูดเลย เก้านาทีตรงนะครับ ตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่
แบบเพราะอยู่คนเด็กจังจะสร้างบ้านตรงไหนวะ
ให้ไอบีให้ พี อี Gamer เลือกนะครับ
สร้างบ้านบนหิน
หัวผมไม่ใช่ที่นะ ตัดไม้ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ แล้วค่อยขุดหิน มาลงถ้ำตอนนี้เลย
เดี๋ยวเรา
ตัดไม้ให้พร้อมให้หมด
เราไปที่ห้อง
ตัด เฮ้ย ทำไมต้นไม้มันไม่เกิดอะไรวะเนี่ย
อืม มันขึ้นไปไหน
เอาเออ ลืมแล้ว ก็ไม่ได้เล่นไมน์คราฟมาเหมือนกันนะ ได้เล่นแต่เกมอื่น
อืม
Add Story Mode ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ มันก็มีเนื้อหาเหมือนกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
รุนแรงอย่างไร รุนแรงอย่างไรเราไม่ได้ตีกัน
โอ้โห เคยตีกันนะ เออ แต่มันมีความรุนแรงที่ทำให้หัวใจเราลดได้นะครับ เดี๋ยวหาถ้ำก่อนนะพี่ปะ พี อี Gamer ว่า พี อี เฉยๆนะ เจอแล้ว
บอกเขา
ดูก่อนว่ามันใช่ถ้ำไหม โคตรถ้ำเลยอะ
เขาชอบ
พีอี Gamer อยู่ไหน
เขาชอบ
นะฮะ
เขาชอบแอปเปิ้ลเขาชอบแอปเปิ้ลเดี๋ยวนี้จะตบอีก
ก็ปัญญาอ่อนอยู่เนี่ยแหละ ขอโทษ
ผมก็
พี อี Gamer นะฮะ
ผมก็จะดีอย่างนี้แหละครับ เออ
โคตรใจดีเลยเนาะ
คือว่าคุณอยู่ไหนนะครับ
อยู่นี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โลด้าเลย <laughs>
อืมไหนวะ
โอ้ยเจาะ ลองลอยไปตามอากาศ
ไง
สวัสดี
ดี
ไปหาถ้ำกัน
ไปนำเออ
วิ่งขั้นสุดท้ายนะครับ
อ้าวระวังมาก
ว้าวอิช ว้าวอิช
ใจร้ายถ้าหากกับชี
ไม่เคยฆ่าสัตว์หรือไง พี อี Gamer เนี่ย
เตมันใหญ่
ต้นไม้ล้ม เจอแล้ว
มันเขา
ไม่มีท็อต
ขุดเร็วๆรีบ
ขุดหินเลย ตัดต้นไม้ด้วยนะ
เดี๋ยวเขา อืม มีขวานไหมเขาขอหน่อย งั้นเดี๋ยวเขาคาบเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวครับเอง เกมเมอร์
มาแน่
ขวานหินไปเลย เอาไป เราอยู่แบบโคตรประหยัดเลยนะ โอ้โห โคตรนะ pickaxe ไม้ยังไม่พังค่ะ pickaxe หินแล้ว ท่านผู้ชมครับ
อืม
มาในโลกไหมครับ เราจะเห็นอะไรก่อนนะฮะ
ผมว่าคุณพูดมาก ใช่ไหม
คงงั้นนะ
อืมนิดบอกว่าใช่ เดี๋ยวเขาจะได้น้ำบัตร
คงงั้นอะ เฮ้ย น่าเบื่อแล้วฮะ เราก็ไปทำอะไรทำนะ
ได้ไหมสามสิบเจ็ด
ดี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 จะลองระวังเจอปลาฉลามหนึ่ง ว้า ไปไหน
ทำไร
ฆ่าวัว
ไปหาโพซะ
อืม แต่ก่อนก็อยู่คนเดียวเตือเตือความสุขไม่เคยเดียวเออเออ เฮ้ย ใช่เวลามาเล่นไหมเนี่ย
ใช่
ที่ผมชอบเล่นนะอย่างเช่นนะ ซีโฟนะเกมซีโฟเฮ้ย
ที่มึงเพลงผมรู้จักหมด ไม่ว่าจะเพลงฟ้า เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ ดู
เกมผีเลยอีก
ไม่ ไม่
ชอบแต่งเพลงชอบแต่งไอ้พวกการ์ตูนมาเป็นเพลงเนาะ ผมมีอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าไฟคิริโตะเกมเมอร์นะ
อืม จะว่าเอาชื่อการ์ตูนมาแต่งเองชัดๆ
เอาก็ก็เป็นอยู่แล้วเนาะ เอา เล็ก
เออคือว่า
เล็ก เล็ก
คนนี้เขาว่าการ์ตูนซอสคราฟมากนะ
มันซอสคาร์ตรงไหนวะซอสอาร์ต โอ้ยเนาะ
ได้กี่อันนะ
น่าจะได้เยอะอยู่
เอาไปเผานะจากชัดฉัน ไม่งั้นหนีได้
ตา ใช่ไหม
ครับ เห็นไหมครับผมบอกว่าผมเข้าใจผมไม่เคยฆ่าใครเลยครับ
เหรอ
จากคนที่มารังแกผม
แกนะ
เออ
เพชรเหล็กค่อยเผาหลัง
ไม่ได้แต่ว่า
เปิดมอน
ผมเคยรู้ที่ผมได้ผมใจตัวเอง
ไม่ได้เลยสักอันเดียว นะครับ คลิปนี้ก็นะครับ มามามาเรามาลาจากกันหน่อยเร็ว ดวงอาทิตย์ bye bye ท่านผู้ชมก็ bye bye นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เรามาจบด้วยภาพ ภาพอาทิตย์ที่สวยงาม bye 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 มากครับ